โค้งสุดท้ายเลือกตั้ง69ชวนจัดอันดับนโยบายที่เกี่ยวกับชายแดนและความมั่นคงกันค่ะว่าพรรคไหนเนี่ยจะทำให้ชายแดนปลอดภัยมากที่สุดเย้กติกานะคะพี่จีนมีอยู่ว่าเราจะให้พี่จีนเนี่ยหยิบนโยบายจากกล่องสุ่มอันนี้มาทีละหนึ่งนโยบายแล้วก็จะเอานโยบายนั้นเนี่ยมาพลอตว่ามันตอบโจทย์หรือว่าไม่ตอบโจทย์หรือว่าต้องอยู่ในถังขยะที่แปลว่าอาจจะยัง
เย้ โอเค จัดไป อืม อืมอ่า
ซึ่งต้อง disclaim นิดนึงก่อนนะคะว่านโยบายเนี่ยเราหยิบมาแค่พรรคละหนึ่งนโยบายเท่านั้นไม่ได้หมายความว่าพรรคนั้นเนี่ยมีนโยบายที่เกี่ยวกับชายแดนและความมั่นคงแค่นโยบายเดียวนะถ้าอยากรู้เนี่ยก็อาจจะต้องไปแบบ
อืม
Google เอา
ศึกษาเพิ่มเติมเอาเนาะอืม
ใช่แต่ว่าก่อนที่จะเล่นเกมอยากจะชวนพี่จีอธิบายนิดนึงว่าเกณฑ์ที่จะใช้ในการจัดอันดับมันคืออะไร
สิ่งที่เราจะดูก็คือว่านโยบายนั้นเนี่ย ตอบโจทย์ในแง่ว่ามันช่วยรักษาความปลอดภัย
อืม
บริเวณชายแดนหรือเปล่าในความหมายก็คือชีวิตคนปลอดภัยไหม
ครับ
แล้วก็ปลอดความรุนแรงไหม แล้วก็ทำให้การสู้รบเนี่ยมันไม่มี
โอเค
ประมาณนั้น
ได้เริ่มเลยอันแรก
ไป
หยิบเลย ตึง
ฮรึบ ระเบิดนิวเคลียร์
อันนี้ของพรรคอะไรนะ
อันนี้ของพรรคทางเลือกใหม่ของพี่เต้มงคลกิจ อ่า
นี่ผมแปะก่อนดีกว่าผมว่า
คุณมีไอเดียใช่ไหม
ซื้อระเบิดนิวเคลียร์ผมว่ามันแบบตอบโจทย์ว่าเราต้องเป็นรัฐมหาอำนาจแล้วเว้ย
ทำไมคุณคิดว่ามันตอบโจทย์วะ
<laughs> ผมเล่นมุกไง
อ่าอ่าอ่า
ทำไมคุณคิดว่ามันควรจะอยู่ตรงไหน
อ่า สำหรับเรานะ อาจจะยังว่ะ
ลงถังขยะเหรอแก
ลงไปเลยจ้า
ลงถังขยะ
เออรับคุณรับได้เปล่า
ทำไมถึงลงถังขยะ
คือจะว่ายังไงดีล่ะการมีอาวุธนิวเคลียร์มันก็เรียกว่าอะไรเดี๋ยวมันเพิ่มความ ไม่ไว้ใจ ระหว่างกันระหว่างเพื่อนบ้านอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆตอนนี้เราก็ความสัมพันธ์ย่ำแย่ไปแล้วการที่เราแบบมีอาวุธอีกมันก็จะเกิดความรู้สึกไม่มั่นคงขึ้นเนาะกับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า
อืม อืม
จริงๆมันขัดกับ สนธิสัญญาการไม่แพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์เนาะ
ที่เราเป็นภาคี
ใช่ไทยเป็นภาคีสาระสำคัญมันก็คือว่าสำหรับรัฐอย่างไทยเนี่ยที่ไม่มีอาวุธนิวเคลียร์เนี่ย
อ่า อืม
ก็คือจะห้าม แพร่ห้ามแสวงหาห้ามซื้อห้ามผลิต เป้าหมายของมันก็คือว่าแบบก็คือเพื่อไม่ให้มันเกิดการเนี่ยแหละมี
สู้รบกันด้วยนิวเคลียร์อืม
ใช่ ซึ่งมันก็
ค่ะ
เราก็เห็นแล้วว่าในยุคสงครามเย็นมันก็เครียดเนาะ
ใครไม่เห็นด้วยพอดกราฟของตัวเองได้นะคะ <laughs> โอเคอันต่อไปดีกว่าอันต่อไปไปกันต่อ
<laughs> ไป
ตื่นเต้นอ่ะนโยบายพานนี้มันยาก
มีแต่จี๊ดว่ะกันแห่งชาติ
กำแพงกั้นชายแด
ของพรรคภูมิใจไทย
น
จอยว่าไง
จอยว่ามันก็ฟังดูดีสมมุติว่าเรา อันนี้คิดจากเบสคนไม่มีความรู้นะคะสมมุติว่าเราคิดว่าแบบมีข้าศึกบุกมาปั้งชนชายแดนไปต่อไม่ได้เพราะฉะนั้นตอบโจทย์ไปเลยได้ไหม คนมีความรู้แนะนำหน่อย <laughs> อาจจะยังหรอ
เออ <laughs> อาจจะยังคือเราไม่มีความรู้ หยอกหยอกแลกเปลี่ยนกันได้
อ่า คุณว่าไง
โอเคก็คือที่คุณพูดมามันก็ถูกเนาะถ้าเกิดว่าแบบมี
อืม
ทหารภาคพื้นดินบุกมาทางบกอ่ะมันก็ชะลอได้ใช้คำว่าชะลอแล้วกันอะไรเงี้ย
อืม อืม นี่ไงมีกำแพงกั้นปั้ง
เออใช่แต่ว่าคุณอย่าลืมว่าการรบมันไม่ได้มีแค่ทางภาคพื้นดินไง
อ่า
คือตอนที่เขายิงเรามาเขาใช้ ไอเนี่ยเครื่องยิงจรวดยิงจรวดมาเนาะแล้วก็มันก็จะมีไอ้สิ่งที่เรียกว่าโดรนพลีชีพที่ว่าเป็นโดรนธรรมดาเนี่ยแหละแล้วก็ติดระเบิดมาแล้วก็
ค่ะ อืม อืม
บินข้ามเขตแดนเข้ามาโจมตีใช่ปะประเด็นก็คือว่ากำแพงกั้นสิ่งนี้ได้ด้วยเหรอ
อืม อ่า
อ่า เป็นโดรนก็บินข้ามกำแพง
มันมีเคสตัวอย่างไหมว่าแบบกำแพงอาจจะไม่ได้ช่วยกั้นเรื่องความปลอดภัยความมั่นคงชายแดนปลอดภัยได้ขนาดนั้น
คุณ อืม คุณลองคิดเรื่อง กรณีนี้กรณีที่ฮามาสบุกโจมตีอิสราเอลจากในฉนวนกาซา
ค่ะ
คือคุณก็รู้ว่าอิสราเอลอ่ะก็ขึ้นชื่อเรื่องความเกรียงไกรทางการทหารเทคโนโลยีต่างๆนานาเนาะแต่ประเด็นก็คือว่าณวันนั้นน่ะ
อืมอืม
คือ ฉนวนกาซามีกำแพงกั้นก็จริงแต่ประเด็นก็คือ ฮามาสก็ มีทั้งขุดอุโมงค์แล้วก็มีทั้ง ยิงโจมตี
ทางอากาศ
ทางอากาศออกมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เนี่ยแหละแล้วก็
อ่า คือถึงที่สุดมันก็ไม่ได้หยุดสงครามได้ เออ
บุกออกมาจากกำแพงอะไรเงี้ยสุดท้ายก็คือว่าถ้าข้าศึกมี
อืม
เรียก
ยุทโธปกรณ์
อ๋อมียุทโธปกรณ์มีเรียกว่าอะไร
เออ
will power มีเจตนาที่จะโจมตีอะสุดท้ายมันก็เหมือนเกมไล่จับหนูเนาะพอสร้างกำแพงขึ้นมาก็หาทางแฮก
อืม
อะไรบางอย่าง
อืมอืมอืมเออเออดีดี
อืมอืมใช่ใช่แต่กับอีกอย่างอีกประเด็นหนึ่งที่ภูมิใจไทยบอกว่าจะใช้กำแพงกั้นได้อะคือยาเสพติดเนาะ
ค่ะ
ประเด็นก็คือว่ามันก็คล้ายๆกับเรื่องเนี่ยแหละการสู้รบกันแบบปกติอะก็คือว่าท้ายที่สุดแล้ว กลุ่มอาชญากรอ่ะก็จะหาทางพลิกแพลงปรับตัวในการ
อืม เขาเรียกว่าแฮกระบบ <laughs> เออ
ใช่แฮกระบบในการส่งยาอยู่ดีอย่างถ้าเป็นเคสที่อเมริกาเม็กซิโกอะก็คืออาจจะใช้โดรนส่งยาหรือว่าก็ขุดอุโมงค์ส่งยาอะไรเงี้ยอะไรแบบนั้น
อ่างั้นควรจะไว้ตรงไหนอ่ะ
อีกเรื่องหนึ่งเพื่อการพิจารณา
อ่ะยังไม่หมดอ่าอ่าอ่า อ่า
ก็คือมันมีผลข้างเคียง มันมีวิจัยบอกว่าการกั้นกำแพงที่เป็นแบบรั้วทางกายภาพแบบเนี้ย
ยังไง
มัน ทำให้การค้าแบบถูกกฎหมายอ่ะมัน
ยิ่งซบเซาลง
ปริมาณหรือการเคลื่อนย้ายสินค้ามันชะลอลงเพราะว่าสิ่งที่มันตามมาพร้อมกับชายแดนอ่ะมันคือมาตรการการตรวจตราของคนที่มันเข้มงวดมากขึ้น
อ่า
เพราะฉะนั้นอ่ะโฟลว์มันก็ลดลงโดยธรรมชาติอะไรเงี้ย
อืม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 
กับสินค้าลักลอบผิดกฎหมายมันก็เปลี่ยนพอร์ตเปลี่ยนทางเข้าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ อืม
มันก็เหมือนแมวจับหนูเนาะเพราะฉะนั้น
แถวนี้เหรอ
ไม่ตอบโจทย์ไปเลย
เงี้
ขอโทษนะคะ
ขอโทษค่ะคุณอนุ
คุณอนุทินแต่ว่า <laughs> อาจจะยัง
<laughs> อ่ะไปกันต่อดีกว่าไปกันต่อ
อาจจะยัง
โอเค อ่า
ยกเลิก MOU 43 44
เหมือน AKB ไหมเนี่ย
ก็อาจจะ <laughs> ไม่รู้ผมไม่รู้
<laughs> ผมไม่มีความรู้คุณเกริ่นสั้นๆก่อนก็ได้มันคืออะไรแล้วคุณจะวางไว้ตรงไหนเพราะอะไร
เคสเนี้ย ขอพูดแค่กรณี MOU 43 แล้วกันเพราะว่า
อืม
เรากำลังพูดถึงเรื่องที่มันอยู่ทางบกเนาะ
อืม
คือ MOU 43 เนี่ยมันเป็น เนี่ยมันพูดง่ายๆมันคือแนวทางหรือว่าเครื่องมือที่ทำให้พวกนักเทคนิคต่างๆเขาสามารถปักปันเขตแดนได้ถูก
อ่า
ซึ่งไอ้คำว่าปักปันเขตแดนเนี่ยมันคือการปักปันตามเส้นเขตแดนอธิปไตยที่มันกำหนดในทางกฎหมายไว้แล้วด้วยอีกในอีกสนธิสัญญาหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราแค่ไปปักตามอะไรเงี้ยมันกำหนดเส้นมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ก็คือว่า เรายังปักปันเขตแดนไม่ลุล่วงแล้วสิ่งที่เรา
ไม่เสร็จใช่ไหม อ่า
พยายามจะไอ้สิ่งที่ MOU 43 พยายามจะให้มันเกิดขึ้นก็คือปักเขตแดนให้มันลุล่วงเพื่อที่จะ ให้มันมีเส้น
ลดปัญหาข้อพิพาท
ใช่เพราะว่าถ้าเส้นเขต
อืม
แดนมันไม่แน่นอนเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเถียงว่าเอ้ยตรงนั้นของใครตรงนี้ของใคร
เออเออเออเข้าใจคือโดยเออ
หรือว่ามันเกิดแบบความผิดพลาดความคลาดเคลื่อนในความเข้าใจของฝั่งไทยและกัมพูชาเนาะเพราะฉะนั้นยกเลิก MOU 43 เนี่ย
มันอาจจะยิ่งทำให้คนเถียงกันมากขึ้น
ใช่คือโอเคแนวทางในการปักปันเขตแดนมันก็ ไม่มีแล้วเราจะปักปันต่อยังไงมันคือพูดง่ายๆคือมันไม่ตอบโจทย์
อืม เออ
นั่นแหละเพราะฉะนั้นก็
เอออุ๊ย เลยมาเชิญมาอยู่แถวนี้ด้วยกันจ้า
ขอโทษอีกทีนึงนะคะคุณพีรพันธ์แต่ว่าก็อาจจะยังเหมือนกัน
<laughs> โอเคไปกันต่อไปกันต่ออันนี้อันสุดท้ายเราไหม
ไป น่าจะ ไม่มีเล็บ
นิดเดียวนิดเดียวฮึบ
แป๊บนึงฮึบไป
โอเค
Smart Tower ของพรรคประชาชน
Smart Tower อ่า
คุณคิดว่ามันควรจะอยู่ตรงไหน
ผมไม่รู้เลยซ้ำว่ามันคืออะไรอะดิ
มันคือนี่คือสิ่งที่พรรคประชาชนพูดเนาะเวลาพูดถึง
อ่ะคุณ
Smart Tower ก็คือว่า มันคือหอที่มีระบบ AI เอาไว้ตรวจ การล้ำแดนไม่ว่าจะด้วย โดรนหรือว่ามีการเรียกว่าอะไร เอาทุ่นระเบิดใหม่มาฝัง
อ่า
แล้วก็การล้ำแดนต่างๆนานารวมไปถึงคนเข้าเมืองผิดกฎหมาย
คือมันจะเป็นเหมือนหอคอยตั้งขึ้นมาวึ่งแล้วก็เอาไว้แบบสอดส่องด้วยเทคโนโลยีว่ามันมีอะไรที่ข้ามแดนมามีอะไรที่ต้องสงสัยใช่ปะอ๋อโอ้ก็ดู
อะไรแบบนั้น
<laughs> ดูคล้ายๆกำแพง
กำแพงโปรแม็ก
เออกำแพงบัวแบงหรือเปล่าไม่รู้
ก็อาจจะเป็นกำแพงที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นแต่ว่าอันเนี้ยก็ส่วนตัวนะ
อ่า
คิดว่า ตอบยากอยู่เหมือนกันว่ามันตอบโจทย์หรือไม่ตอบโจทย์เพราะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าประสิทธิภาพของเทคโนโลยีเนี่ยมัน
อืม
detect
ได้ดีแค่ไหน
ภัยได้ดีแค่ไหนอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าจะพูดขยายความอีกนิดนึงก็คือว่าจริงๆแล้ว
อืม
Smart Tower ถ้าด้วยความที่รายละเอียดมันน้อยเนาะแต่ว่าถ้าเข้าใจไม่ผิดมันน่าจะเป็นเทคโนโลยีที่อยู่ในไลน์เดียวกันกับพวก Smart Border เนาะ
อืม
ซึ่งมันถูกใช้ในงานศุลกากรงานตรวจคนเข้าเมืองอะไรอย่างนี้ด้วยอาจจะไม่ใช่แบบสิ่งเดียวกันแหละแต่เป็นของที่แบบอยู่ในไอเดียคล้ายๆกันก็คือใช้เทคโนโลยีในการตรวจการผ่านแดนอะไรแบบนี้ซึ่ง
อืม อ่า อ่า
โอเค มันมีความเสี่ยงหนึ่งที่อาจจะต้องพิจารณาโดยเฉพาะในกรณีที่เกี่ยวกับคนผ่านแดนที่เป็นผู้ลี้ภัยเนาะว่าจริงๆพวกนี้มันเป็นเทคโนโลยีประเภทตรวจตา
ครับ ครับ
สอดส่อง surveillance มันก็มีเรื่องที่ต้องมีเรื่องที่ต้องคำนึงเหมือนกันก็คือการรักษาสมดุลว่าแบบไม่ให้เทคโนโลยีพวกนี้มันละเมิดสิทธิมนุษยชนเนาะแล้วก็ไม่ให้มันขยายล่วงเกินไปเป็นจนกลายเป็นการ
อื ม
surveillance พวกแบบเรื่อง
อืม
data ข้อมูลความเป็นส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่
ครับ ต้องระวัง
ต้องระวังต้องคำนวณคิดคำนวณด้วยแต่ว่าถ้าเกิดสโคปมาแค่เรื่องทางการทหารเนี่ย
อืม อืม
ก็ยังตอบยากอยู่ว่าสิ่งนี้ตอบโจทย์หรือไม่ตอบโจทย์ขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพของเทคโนโลยีเนาะ
อืม อ่าถ้าต้องวางหลวมๆวาง
หลวมๆก็อาจจะแถวๆนี้ละกัน
หรอ
กลางๆก่อน
อ่านี่ถ้าสมมติว่าเราเห็นพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยเป็นรัฐบาลร่วมกันเราจะได้เห็นทั้งกำแพงทั้งหอคอยปะเนี่ยแบบว่ามีกำแพงแล้วก็มีหอคอยแล้วก็มีกำแพง
ก็ไม่สามารถทราบได้ก็ไม่สามารถทราบได้แต่ว่าขยายความอีกนิดนึงก็คือว่า
อืม
จริงๆ พรรคประชาชนตีโจทย์การจัดการเรื่องปัญหาข้อพิพาทด้วยการที่ว่าจะต้องตัดต
ตัดตอน
อนตัดต้นตอที่สแกมเมอร์เพื่อไม่ให้มันเงินจากสแกมเมอร์มาเป็นท่อน้ำเลี้ยงเพื่อมาจัดซื้ออาวุธให้กัมพูชาใช่ปะเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเสนอมาอย่างนี้เราก็ต้องลองดูด้วยว่า
อืมอืมอืม อืม
argument แบบเนี้ย มันจะทำให้แบบ เรียกว่าอะไรดี ปัญหาการปะทะกันที่เขตแดนมันลดลงจริงหรือเปล่าซึ่ง
อืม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 
มันก็จะนำมาสู่คำถามได้ว่าแล้วสิ่งนี้จะ
อืม
ตอบโจทย์ด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ต้องดูต่อไป
ครับซึ่ง
เพราะว่ามันต้องมองหลายๆด้านควบคู่กันเนาะ
ครับซึ่งถึงที่สุดเราจะเห็นว่ามันอาจจะยังไม่ค่อยมีนโยบายสันติภาพก็เลยอยากจะชวนทิ้งท้ายเนี่ยแหละว่าแบบนโยบายที่ควรจะเป็นจริงๆแล้วในด้านนี้มันควรจะเป็นลักษณะไหนกันแน่
จริงๆมันก็มีหลายมาตรการที่ทำได้แต่ส่วนตัวคิดว่าสิ่งที่ต้องสร้างความแน่นอนเพื่อลดความเสี่ยงที่จะเกิดความตึงเครียดเลยก็คือว่า กลับไปปักปันเขตแดนให้เสร็จ
อ่า
แล้วก็ ควบคู่กันไปก็คือ ซึ่งยังไงก็ต้องทำอยู่แล้วเพื่อปักปันเขตแดนได้แล้วก็คือ จัดเก็บทุ่นระเบิดตกค้างทั้งสองฝั่ง
อืมมันก็จะทำให้ชีวิตคนชายแดนปลอดภัยมากขึ้น
ใช่ ด้วยใช่แล้วก็ปักปันเขตแดนแน่นอนขึ้นก็ลดความเข้าใจผิดลดความไม่แน่นอนอะไรแบบเนี้ยใช่แล้วก็
อืม อ่า ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่อาจจะทิ้งก็คือว่า มาตรการในการจัดการเวลาที่มันมีการสู้รบปรบมือกันนะก็อาจจะต้องรักษาสมดุลทางเศรษฐกิจเหมือนกันเนาะเพราะว่าเราก็เห็นว่าปิดชายแดน
อืม อืมอืม มันกระทบคนจริงๆอ่ะที่ทำมาหากินตรงนั้นค่ะ
มันกระทบ มันมีทั้งชีวิตคนมันมีทั้งมูลค่าการค้ามหาศาลที่สูญเสียอะไรเงี้ยรวมไปถึงแบบสุขภาพจิตของคนที่อยู่ในพื้นที่ชายแดนที่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
มัน เรียกว่าอะไรเดี๋ยวมันคือสงครามมันมีแต่ความสูญเสียเนาะอืมอืมใช่ใช่
อืมค่ะ อืมโอเคซึ่งในบรรยากาศของความขัดแย้งเนี่ยค่ะก็อยากจะฝากทุกคนแบบว่าคือเข้าใจว่าความขัดแย้งครั้งนี้มันค่อนข้างจะมีผลกับการเลือกตั้งของใครหลายคนเนาะแต่ก็อยากชวนทุกคนมาค่อยๆคลี่ดูนโยบายของแต่ละพรรคแล้วก็มองทางระยะสั้นและระยะยาวไปด้วยกัน
อืม อ่ะ
ซึ่งก็ต้อง disclaim ตรงนี้อีกรอบนึงนั่นแหละว่าเราอาจจะไม่ใช่แบบผู้รู้หนึ่งเดียวที่จะมาแบบพอดได้หรอกเนาะว่าอันไหนดีหรือไม่ดีก็อาจจะฝากทุกคนไปทำการบ้านแล้วก็เข้าคูหานะคะวันที่8นี้เพื่อไปเลือกสสเขต
ใช่ เข้าคูหา อ่ะ
สสบัญชีรายชื่อและ
ส แล้วก็ประชามติใบที่ 3อย่าลืมนะคะ
ใช่ ใช่อย่าลืมไปที่3นะคะก็ตอนนี้จอยกับพี่จีนขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ